ก็ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ลุงหรือว่าอาจารย์พ่อกิตินะครับซึ่งผมนับถือเหมือนเป็นทั้งลุงเป็นทั้งพ่อ
ครับ
ซึ่ง เป็นท่านเดียวนะครับ
ครับครับ
ที่ไขปัญหาในหัวใจผมได้นะครับ
อ๋อครับ
ก่อนที่จะมีเตาตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่อยู่กับผม ก็คือที่สวนผมเนี่ย ตอนที่ผมมาทำสวนทุเรียนแห่งนี้ ปัญหาของผมก็คือการแต่งกิ่งทุเรียน
ครับ
การแต่งกิ่งไม้กันลมเช่นกระถินเทพากิ่งไผ่
ครับ
นะครับซึ่งมันมีปริมาณที่มากเยอะมากๆเลยครับ ผมก็มีปัญหาว่าผมจะทำยังไงจะจัดการในสิ่งพวกนี้
ครับ
ใบโอเคเราหมัก
ครับ
ได้แต่กิ่งครับกิ่งใหญ่ๆเราเผาถ่านก็คือเผาถ่านใช้ในครัวเรือนได้แต่มันกิ่งเล็กๆครับกิ่งเล็กๆเท่าด้ามมีดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับกิ่งเล็กๆเท่าหัวมิโป้อย่างเงี้ย
หาวิธีกำจัดมัน
ใช่ครับผมไม่รู้จะทำวิธีการอย่างไร ก็เลยคิดว่า ไม่อยากเผาแล้วก็ทิ้งไปเลย
ครับ
ก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำยังไงที่จะ ไม่ทิ้งกิ่งไม้พวกนี้ไป
ครับ
แต่ทำให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าต้องไปหาใครสักคนหนึ่ง ที่เขามีความชำนาญ
ครับ
ในการที่จะทำการเผา
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยู่ในแหล่งชุมชนเนี่ย เผาถ้าเกิดเผาแบบธรรมชาติมันจะมีควันมาก
ครับ
ก็เกิดปัญหาในชุมชนอีก
ใช่ครับใช่
ก็เลยว่า จะทำวิธีการเผาแบบไหนที่ไม่ให้มันมีควัน
ใช่ไม่ให้รบกวนชาวบ้านเขา
ครับ ไม่ให้รบกวนชาวบ้าน ก็เลย ไป search ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ไปเจอคนชื่อนายกิติ ล้ำเลิศล้ำ
เลือดเลือดล้ำ
นายกิติเลิศล้ำ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านการเผาถ่าน
ครับ
นะครับผมก็เลยไปเจอโทรศัพท์ก็เลยโทรศัพท์ไปหาท่าน
ครับ
นำปัญหาไปพูดกับท่าน
ครับ
ท่านก็บอกว่าคำพูดแรกที่ท่านพูดกับผมนะอาจารย์กิติอาจารย์ลุงกิติพูดว่า คุณมาถูกทางแล้ว
ครับ
แต่ผมไม่มีเตาให้คุณหรอก
ครับ
<laughs> ผมมาถูกทางแล้วแต่ผมไม่มีเตาแบบนั้นให้คุณหรอก
ครับ
ผมมีแต่เตาเผาขยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยถามว่าอาจารย์ลุงครับเตาเผาขยะนั่นแหละครับก็ใช่แต่ขอเผาแบบไม่มีควัน
ครับ
ท่านก็เลยตอบไปว่าคุณมาถูกทางแล้วผมมีเตามีแบบนั้นได้
ครับ
ผมสามารถสเก็ตเป็นภาพให้คุณได้ คุณก็ไปหาช่างทำ
ครับ
อาจารย์ลุงกิติท่านก็ให้แบบมา
ครับ
ผมก็นำแบบแผ่นนั้นนะครับมาหาช่างที่ปากช่อง ช่างปากช่องผลปรากฏว่าไปหาช่างที่1ช่างที่2ช่างที่3ลงความเห็นร่วมกันว่าผมทำให้กับคุณไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ฝีมือ ความองศาความลาดชันความกว้างมันต้องได้หมด
ครับ
ผมต้องให้ได้เป็นไปตามแบบก็เลยกลับไปหาอาจารย์ลุงกิติว่าผมไม่มีช่างอาจารย์ช่วยหาช่างให้ได้ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านไปหาช่างให้ไหนได้
ครับ
ท่านก็หายไปอยู่พักใหญ่ท่านก็โทรกลับมาบอกว่าหาช่างได้แล้ว
ครับ
แต่มีข้อแม้ว่าอาจารย์ต้องสั่งจองนะว่าจะต้องเอาเตานี้จริงบอกผมเอาคนแรกเลยครับ
ครับ
อันดับแรกทำให้ผมมา1ใบก่อน ครับผมก็สั่งจองแล้วก็ ส่งค่าใช้จ่ายให้ท่านจัดการให้
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำให้ผมตอนนั้น
ครับ
ก็เลยรอครับรอเฝ้ารอผมก็ตัดแต่งกิ่งกระถินเทพากิ่งอะไรครับรอไว้ครับ
ครับ
รอไว้ไม่ทิ้งครับยังไม่เอารถไถดันทิ้งไม่เก็บไปทิ้งไหนก็รอไว้ว่าเตานี้มา ครับเตาตัวนี้มาผมจะต้องได้ใช้แน่นอน
ครับ
ผลปรากฏว่าพอท่านโทรศัพท์มาบอกว่าเตาเสร็จแล้ว
ครับ
ผมก็เอารถไปบรรทุกกลับมา พอมาถึงปุ๊บผมก็เผาตามวิธีการที่อาจารย์แนะนำเลย
ครับ
ครับผลปรากฏว่าควันไม่มีมีแต่เปลวฝนตกฟ้าร้องก็เผาได้
ครับ
ลมพายุมาขนาดไหนก็เผาได้เอาอยู่ครับไม่ต้องมัวไม่ต้องกลัวปลิวไปที่ไหนด้วย
เอาอยู่
ผลปรากฏว่าเมื่อผมเผาแล้วเนี่ยมันก็ต่อยอดต่อไปก็คือผมทำสวนทุเรียน
ครับ
ทุเรียนชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
ครับ
แล้วผมจะทำยังไงให้ความชื้นมันอยู่กับต้นทุเรียนผมได้นานที่สุด
ครับ
ผมก็เลยว่าผมเอาถ่านที่เกิดจากเตาแต่ยักษ์เนี่ย
ครับครับ
ไปใส่ตามโคนทุเรียนแล้วก็นำกิ่งไม้ใบหญ้าไปปะขมไป
คุม
คุมอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นสามารถดูได้เลยครับอย่างเช่นโคนทุเรียนด้านนี้ฮะ
ครับ
ทุเรียนด้านนี้ครับเนี่ย
ครับ
นะครับถ่านนะครับถ่านที่เกิดจาก เตาตะยักษ์เนี่ยครับหรือเตาพ่อกิตตินะ ครับพี่สังเกตดูถ่านผมนะครับจะมี เนี่ยครับ
ทุเรียนงามมากครับ
มีดินนะดินจะมีถ่านด้วยฮะ
อืม
นะฮะมีถ่านด้วยครับ อย่างต้นนี้ผมใส่1กระสอบและใส่ทุกปี เนี่ย นะครับ
ปีละหนึ่งกระสอบ
ปีละ1กระสอบ เพราะฉะนั้น
โอ้ดูคนทุเรียนนี่แข็งแรงมากเลย
โคนทุเรียนใหญ่แล้วดอกเป็นไงครับเป็นครับปีนี้ ฮะออกดอกฮะออกดอกทุกกิ่ง นะฮะ
อืมครับ
กิ่งแล้วกิ่งที่ออกก็คือกิ่งใหญ่ๆล้วนๆเลยฮะเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วตามโคนเนี่ยผมจะใส่ทุกปีแล้วพอใส่เสร็จผมก็ใบไม้ใบทุเรียนนะครับ
กรอบอีกทีหนึ่ง
กบอีกทีนึงแล้วก็ นำดินครับมาโรยรอบๆมาโรยที่เป็นบางๆไว้ รักษาความชื้นหน้าดินไว้
ครับ
ครับผมรดน้ำทุเรียน2วันครั้งนะครับ
อืมครับ
นะฮะทุเรียนต้นนี้ผมรด2วันครั้ง2วันครั้งครับ
ครั้งละกี่ชั่วโมงครั้งกี่นาที
ครั้งละ 30นาที
ครั้งละ30 นาที
ครับ 2วันครั้งครับอันนี้คือต้นทุเรียน
ครับ
นะ นี่คือทุกต้นของผมจะ มีถ่านที่เกิดจากเตาไตยักษ์ครับต้นใหญ่ก็มากหน่อยต้นเล็กก็ลดหลั่นกันไปครับแต่
ทุกต้น
ทั้งหมด350ต้นในแปลงนี้จะต้องมีถ่านที่เกิดจากเตาไตยักษ์ ใส่บำรุงดินทุกต้นทุกปี
ครับ
กิ่งไม้แห้งผมก็เก็บมารวมๆแล้วก็เผาทิ้งนึง
ครับ
แล้วก็เฉลี่ยต้นไหนได้ถ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ
อืมฮะ
แต่สังเกตต้นเล็กๆก็มีครับ
ดูต้นทุเรียนนี่แข็งแรงมากเลย
ครับ แข็งแรงครับแตกใบอ่อน
สมบูรณ์
ยอดสะพรั่งเลยครับอย่างต้นนี้ฮะเนี่ยคือเป็นทุเรียน อันนี้ผมปลูกแซม4x8นะฮะ อันนี้ระหว่างต้น4เมตร นะครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ปลูก8x8
อืม ฝั่งนี้8
นะครับ 8x8ครับ
ฝั่งนี้ 8
ผม ฝั่งนี้ 8ครับ
ฝั่งนี้ 4
ฝั่งนี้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 8แต่ฝั่งระหว่างต้นนี้4เมตร
โอ้ครับ
ครับต้นนี้ก็มีถ่านใช่ไหมเนี่ยจะหาว่าผมคีโมไหมไม่คีโมผมใส่ทุกต้นครับเนี่ย นี่ถ่านเกิดจากเตาไตยักษ์ทั้งนั้นฮะเนี่ยฮะนี่เพิ่งใส่เมื่อต้นปี
โอ้ครับ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็จะเอาใบไม้ใบหญ้า มาหมกไว้แล้วก็ถ่านมาใส่ เอาดินมากบอีกทีนึงครับมีทุกต้นครับ นะฮะ มีทุกต้นเลยครับเนี่ยครับต้นนี้ก็เยอะ นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยจะทำแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วดูดินฮะ
อ๋อนี่เอาใบมากบไว้
เนี่ยครับ ดูดินฮะดูดินฮะดูสิครับนี่คือถ่านนะฮะ นี่ดูถ่านนี่ครับ
อ๋อนี่ฮะ นี่ครับ
นี่คือถ่านครับ
นี่
นี่ฮะแล้วดินเป็นไงฮะอย่างก็ก้อนกรวดเลยครับ
อืม
ไส้เดือนเพียบ นะฮะ ดินผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะนี่ฮะรากทุเรียน ล่อรากขึ้นมาด้วย
อืมรากมันลอย
ครับ นี่คือรากทุเรียนครับเนี่ยครับ
อืม ทุเรียนจะมีรากฝอยมาหากินข้างบนหน้าดิน
นี่ฮะรากทุเรียนรากฝอยครับ ใช่ครับ นี่ฮะแล้วดีความนี่ความชื้นนี่2 วันยังไม่ได้รดน้ำครับเนี่ย้
โอ
ครับ เนี่ยดินนี่ถ่าน
ก็ธรรมดานี่แห้งไปแล้ว
ครับ ใช่ครับธรรมดาจะแห้งไปแล้วอันนี้คือความชื้นที่มีถ่านอยู่สังเกตเห็นไหม
ครับ
นี่ฮะ2 วันแล้วผมก็จะใบทุเรียนผมไม่ต้องคาดไปทิ้งไหนหมักไว้
ไม่ต้องกวาดทิ้ง
ความชื้นในถ่านก็จะไล่ขึ้นมา ครับผมแล้วยอดทุเรียนเป็นไงครับแตกยอดตลอด
ทุกต้น
ครับ ยอดตลอดครับ
ยอดพุ่งดีจังเลย
<laughs> ยอดตลอด ครับ นี่ครับใบแตกยอดตลอดครับ
ครับ
หนอนพวกยาหนอนยาแมลงนี่ ปกติต้องฉีดทุกๆ15 วันถึง7 วัน แต่ผมเดือนละครั้งบางเดือนก็ไม่ได้ฉีดเลย
ครับ
ครับ นี่ครับมีทุกต้นครับ <laughs> ทุกต้นครับ
ดูแข็งแรง
ทุกต้นครับดูครับ ดินยังชื้นยังแฉะอยู่2 วันนะฮะเนี่ยผมไม่ได้รดน้ำ ดินยังชื้นยังแฉะอยู่เลยครับ เนี่ยครับ2 วันนะฮะ แล้วจับลงไปเย็นเจี๊ยบ
เออ
เพราะว่าเหมือนขนมชั้นนะฮะ อันนี้ครับผมโรยเสร็จปุ๊บพอเอาใบไม้วางแล้วก็ เอาแมคโครมาดินสาดอีกทีนึงหน้าแล้ง ครับ นะฮะเนี่ย2 วันนะครับเนี่ยผมไม่ได้รดน้ำเลย
อืมครับ
ครับ ยังแฉะอยู่เลยครับ อันนี้ที่เราได้เกิดจาก เตาตะยักษ์ครับอันนี้เป็นทุเรียนเล็กครับ
สังเกตดูว่าในสวนไม่ใช่ปลูกทุเรียนอย่างเดียวนะครับจะมีพืช
ครับ อันนี้2 ปีครับอันนี้ทุเรียน2 ปีครับ
อื่นแซมด้วย มีทั้งน้อยนา
ครับ มีทั้งน้อยนาแล้วก็
กา แฟ
กาแฟครับ กล้วยครับ
กล้วย
กล้วยที่แปลงผมนี่อร่อยที่สุดก็คือกล้วยไข่กับเล็บมือนาง
อันนี้เล็บมือนางเหรอครับ
ครับกล้วยเล็บมือนางครับ กล้วยไข่กับเล็บมือนางครับอันนี้ทุเรียนครับอันนี้ปีครึ่งครับ ปีครึ่งปลูกซ่อมครับตายก็ปลูกซ่อม ครับ
ยอดพุ่งดีจังเลย ผมเห็นทุกต้นยอดพุ่งหมดเลย
<laughs> ครับทุเรียนเล็ก ครับดูแปลงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวจะหาว่าเนี่ยครับเนี่ยอย่างเช่น
ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่
เมื่อ2 วันก่อนครับก็ให้คนงานที่ว่าเผาหน้าบ้านครับเผาเสร็จใบไม้เสร็จ
อ๋อวิธีปลูก
ครับ ผมจะตั้งงี้ไว้ก่อนครับประมาณ2 เดือน สไตล์ผมนะ <laughs> ผมจะปลูกอย่างนี้ครับผมจะตั้งอย่างนี้ก่อน2 เดือน แล้วผมจะตัดต้นจะตัดนะครับก้นถุง ตัดก้นถุง
ก้นถุงวาง
ก้นถุงแล้วก็วาง แล้วผมก็ดูว่าแตกใบอ่อนไหมพอเขาเริ่มแตกใบอ่อนแสดงว่ารากเริ่มไปข้างล่างแล้ว
ครับ
แล้วผมก็จะค่อยเอาดินมา
โอ้ดินกลบขึ้นมาเลย
ใส่โคนเสร็จแล้วครับดึงถุงออกแล้วก็ดินใส่เข้าไปแล้วก็ทำเป็นโคกเล็กๆครับ
อ๋อ
เขาเรียกปลูกนั่งแท่น
คือ
ครับ
ครับ
แก้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มน้ำผมจะเยอะ
อืม
ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มน้ำผมจะเยอะผมก็ใช้วิธีการปลูกนั่งแท่น
ต้องยกขึ้นก่อน
ครับนิดหนึ่งครับแต่ตรงไหนที่สูงผมก็ไม่ต้องมานั่งแท่นก็คือขุดหลุมบางๆไม่ต้องลึกมากอย่างเงี้ยครับรากเขาเดินแล้วครับ
เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
รากข้างล่างเขาเดินแล้ว
แตกดอกแตกใบแล้วจะไม่อ่อน
แตกใบอ่อนแล้วครับ
แต่สำคัญที่นี่
ครับอันนี้กิ่งทองหลางแห้ง ครับ
ผมฟันทิ้ง
กิ่งทองหลางแห้ง
ผมก็ฟันทิ้งหมด
ครับทองหลางครับผมปลูกทองหลางไว้เยอะมากครับ ปลูกทองหลางครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยผมก็จากตอนทุกปีนี่คือกิ่งทองหลาง
ครับ
อันนี้ผมส่งขายกิ่งตอน35 บาทนะ ไม่พอขาย
ครับ
<laughs> ครับเป็นทองหลางกินใบครับทองหลางน้ำครับใบกินเป็นผักแอม
ครับ ผักแก้ม
ส้มตำครับใช่ครับ
ผักเคียง
ใช่ครับ ครับสังเกตเลยครับไม่ใช่ว่าให้ดูเฉพาะข้างหน้านะครับดูข้างหลังก็ได้ ผมใช้ถ่านนี่ 100% นี่ฮะ ตัวนี้ก็มี นี่ฮะทุกปีครับ ต้องเพิ่มทุกปีฮะมีทุกปี <laughs> นี่ฮะ ดูครับ
ถือว่าเป็นเจ้าแรกนะครับที่
ใช้จริงครับทำจริง
อาจารย์ชัดเจนที่ทำเตาทายากิเป็นคนแรกเลยนะครับ
แล้วเราก็ถือว่าเราใช้อย่างจริงจังครับนี่ ครับ แล้วดูดินครับนี่
ที่เอามาใช้ กับ
เนี่ยครับแล้วดูถ่าน
ใช้ถ่านกับต้นทุเรียน
ครับผม
ผสมกับดิน
จะไม่ไปปลูกโคนอย่างเงี้ยครับผมจะห่างโคนประมาณคืบหนึ่งครับแล้วก็กระจายไปเรื่อยเนี่ยครับกระจายมาเรื่อยอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
กระจายมาเรื่อยครับ ปีต่อไปก็ใส่โคน
สังเกตทุเรียนทุกต้นยอดจะพุ่งหมดเลยครับไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่
ครับ
และแทงยอดอ่อนดีจังเลย
ใช่ครับ นี่ทุเรียนเล็กครับมาปลูกแซม ครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เต็มรูปแบบครับ ครับ นี่ครับสังเกตได้เลยครับเดี๋ยวทุกต้นครับ
กาแฟก็ยังให้ผล
กาแฟกำลังออกดอกกำลังให้เม็ดครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ
เขาตั้งทรงขึ้น เนาะ
นะฮะทั้งนั้นแหละครับถ่านทั้งนั้นครับ ข้างล่างนี่ไม่ข้างล่างตอนขุดหลุมไปนี่ก็มีถ่านนะฮะ
ครับ
ข้างบนก็เอามาใส่ครับเติมทุกปีครับ เติมทุกปี เพราะผมมีความเชื่อว่าถ่านเนี่ย
เก็บความชื้นได้ดี
ใช่ครับตามงานวิจัยตามข้อมูลที่อาจารย์ลุง ให้ไว้เป๊ะเลยครับว่าถ่านเนี่ยผมได้ลองพิสูจน์อย่างที่อาจารย์ลุงบอกแล้วว่าลองเอาถ่านไว้ไปใส่ถุงแล้วมัดไว้
ครับ
จะมีไอน้ำเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าเขาเก็บความชื้นไว้ดีมาก
โอ้ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นทุเรียนจะสังเกตว่า2 วัน 2 วันทุเรียนที่ปากช่องครับ ดูยอดครับ
ดูยอดต้นเล็กๆนี่ก็
ไม่ได้รดน้ำเลยฮะ2 วัน ครับ
นี่มีความชื้นเป็นเม็ดน้ำออกจากก้านใบ
ใช่ครับ ครับหมอนแมลงก็ยังเหมือนเดิมครับปล่อยเขารักษาใบนี่ฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ อาจารย์ลุงกิติแล้วก็
ครับ
พี่เนาะพี่โอ๊ตดีกว่าเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับที่มาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาตามหา โดยเฉพาะมาหาผมหนึ่งที่ในวันนี้ครับต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
เพื่อนเพื่อนพี่น้อง ชาว เขาเรียกว่าแฟนพันธ์แท้เตาตายากินะครับให้เรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยแต่ถ้าเป็นชื่อไทยเขาเรียกว่าเตาไก่ยักษ์
ครับ ครับ เตาตายักษ์ครับ
ถ้าภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็จะพูดกับคนแถวนี้ว่า เตานี้ไม่ธรรมดานะเตานี้เป็นเตาญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นะแต่มาเป็นชื่อไทยก็คือเตาตายักษ์ถ้าชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือตายากิ
เตาตายักษ์
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับที่เป็นสมาชิกกลุ่มเตาตายักษ์นะครับ
ครับครับ
ครับผมในฐานะผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เตาตายักษ์เกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาเยี่ยมชมผมนะครับที่ยังไม่ลืมกัน
ครับ
นะครับ อาจารย์ลุงก็เคยสอนผมเสมอว่าเคยพูดเสมอว่าความกตัญญูเป็นส่วนสำคัญ
ครับ
อาจารย์ลุงท่านก็จะพูดถึงผมทุกครั้ง
ครับ
นะครับผมก็รู้สึกทุกครั้งที่อาจารย์ลุงพูดถึงผมผมก็จะดีใจนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพลังในการทำสวนมากขึ้นเพราะนั้นต้องขอขอบคุณ พี่โอ๊ตแล้วก็อาจารย์ลุงกิติด้วยนะครับแล้วก็พี่น้อง
ครับ
ชาว เตาไตยากิหรือว่าเตาตายักษ์ทุกท่านนะครับ สวนทุเรียนนายชัดเจนตั้งอยู่คลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดโคราชยินดีต้อนรับ
ครับ ครับ
ครับปีนี้ปลายเดือนสิงหา
ครับ
เขาคาดว่าจะเริ่มมีผลผลิตทุเรียนในสวนนะฮะ
ครับ
ครับลากไปจนถึงสิงหากันยานะครับกันยาอาจจะทั้งเดือนเลยเพราะว่าทุเรียนปีนี้มี3รุ่น
ครับ โอ้ครับ
ครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราขาย
ไม่
ออนไลน์กับขายหน้าสวน
ครับ
แก่จัด140วัน
ครับ
ตัด นะครับตรวจชัวร์ครับเน้นแก่จัดนะครับช่วงมีใบอ่อนไม่ขาย
ชัวร์ ครับ ครับ
ให้ใบอ่อนหายแล้วค่อยขาย
ครับ
ต้องการให้รสชาติอร่อยจริงๆ
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นรสทุเรียนที่แปลงผมเนี่ยทุเรียนที่แปลงนี้ ผมว่าผมใช้ ผลิตภัณฑ์เตาตายักษ์
ครับ
100%
ครับผมขอบคุณมาก
ตั้งแต่ทุเรียนเล็กจนถึงทุเรียนใหญ่ที่มีผลผลิตแล้วครับผม
ในฐานะของ สองเฒ่าพาเลาะในวันนี้ก็ขอขอบคุณ
ขอบ
อาจารย์ชัดเจนเป็นอย่างมากที่ให้ความรู้
ยินดีครับ
เกี่ยวกับการทำสวนเกี่ยวกับเตาตะยักษ์ที่เป็นผู้เริ่ม ไปเอามาใช้ไปสั่งทำให้ใช้เป็นคนแรกของประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วผมมาดูเห็น ผลของการใช้ถ่านบำรุงดิน ผมประทับใจมากว่าต้นทุเรียนทุกต้นนี่แทงยอดทุกต้น ผมไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนที่นี่เลย
ดูยอดนะ
ครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับวันนี้คงไม่ลืมสองเฒ่าพาเลาะนี่คงไม่ลืมนะครับ
ไม่ลืมครับ ไม่ลืม
ที่จะติดตามอาจารย์ชัดเจนอีกครับ
ขอบพระคุณครับยินดี ยินดีครับยินดีครับ
ครับผม